วันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคมเนาะวันเข้าพรรษานะ ไปทำบุญวัดธรรมประทีปกับพระอาจารย์ โชคดีวันนี้ฝรั่งน้อยไปด้วย รับบุญด้วยกันค่ะพี่น้องคะประเพณีไทยอยู่ที่ไหน ก็ไม่ลืมนะคะสุขใจสบายใจเนาะทำบุญ เสริมเติมบารมีนะให้กับตัวเอง
มาค่ะพี่น้องค่ะ ถวายสังฆทาน
นานๆทีโยมฟ้ามา ปกติพระอาจารย์จำชื่อคนได้เกือบทุกคนเลยโยมอาตมาเป็นคนจำแม่นอาตมารู้ใครเคยอกหักใครเคยรักคุก ใครเคยอะไรเงี้ยอาตมาจำได้หมดโยม นะครับ อ่ะเชิญ
ค่ะเราจะเริ่มถวายสังฆทานกันนะคะ ตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกัน3จบค่ะคำถวายสังฆทานนั้นว่าตามดิฉันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต
มานิมะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งหลายเหล่านี้
้ แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเท
ตลอดกาลและนาน
อญ
สาธุ
เทอญ
โยมนามา
Graag een offer willen geven aan de monnik. Dan praat ik over droge voeding. U hier achter de grote Boeddha gaan kopen, die kost u €10 per plateau. En het geld gaat integraal naar de tempel om ons te helpen.
ขอเข้าแป๊บหนึ่ง
Om Is dus voor de
And then to the water for blessing.
งั้นให้หยุดการให้บริการประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เพื่อที่ทุกๆท่านจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่นะคะ
10 ปีลำ 20 ปีลำ เคยมั่วมายำมังคน คือเราเห็นเจ้าเทื่อเดียว ไปนั่ง ไปนั่ง มากับใคร อ๋อ สองคน ลูกหลานไปได้หมด
หลังจากทำสังฆทานเสร็จนะคะ พี่น้องค่ะ รับบุญด้วยกันค่ะ หิวเหรอลูก ฝรั่งน้อยหิวแล้ว
พาไปซดก๋วยเตี๋ยว
รอก่อนลูก แอบกิส
เชิญ
เชิญนะคะ เจ้าหน้าที่ช่วยจัดแถวด้วยนะคะ Dames en heren, wij gaan een rij vormen. Wilt u alsjeblieft
เพราะฉะนั้นดิฉันขอเรียนเชิญ
Voor degenen die zouden willen een rij vormen. เชิญนะคะ เจ้าหน้าที่ช่วยจัดแถวด้วยนะคะ Dames en heren, wij gaan een rij vormen. Wilt u alsjeblieft Voor degenen die zouden willen een rij vormen. เชิญนะคะ เจ้าหน้าที่ช่วยจัดแถวด้วยนะคะ Dames en heren, wij gaan een rij vormen. Wilt u alsjeblieft Voor degenen die zouden willen een rij vormen.
ประเพณีไทยอยู่ที่ไหนก็
เจ้าหน้าที่ช่วยจัดแถวด้วยนะคะ Dames en heren, wij gaan een rij vormen. Wilt u alsjeblieft Voor degenen die zouden willen een rij vormen.
จุดเทียนมงคลนั้น
ทุกท่านกล่าวคำบูชาและคำกราบพระรัตนตรัย พร้อมด้วยอาราธนาศีลตามลำดับค่ะ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma.
Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. สาธุ
Svākkhāto
bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi.
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ
เต
วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
เชิญนะคะ เจ้าหน้าที่ช่วยจัดแถวด้วยนะคะ Dames en heren, wij gaan in rij vormen. Wilt u alsjeblieft voor degenen die zouden willen een rij gaan vormen. เชิญนะคะ เจ้าหน้าที่ช่วยจัดแถวด้วยนะคะ Dames en heren, wij gaan in rij vormen. Wilt u alsjeblieft voor degenen die zouden willen een rij gaan vormen.
คนไทยในต่างแดน ภาพที่สวยงาม ยิ้มเติมใจเติมพลังนะคะ กับประเพณีไทยสุขใสเหมือนบ้านเราพี่น้องคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง บุญใดที่ได้ทำเนาะ ก็ส่งเสริมเป็นกำลังใจกันไปจ้าในต่างแดน